คือควบคุมตัวละครเพื่อเคลื่อนซ้ายขวา ร่วมมือกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อแบ่งทุ่งดอกไม้ เมื่อนับถอยหลัง ลองเล่นหน่อยลองเล่นหน่อย จะยากอะไรครับก็ยืนตรงกลางทั้งคู่ถ้าทำได้นะ เราก็เริ่มตรงกลางเลย อ๋อ อ้าวนายเราไปสุดแล้วนะครับจริงๆมันข้างนี้เยอะข้างนี้เยอะกว่านะขวามือ เรามันไม่บอกผลนะ เท่ากันซะด้วย <laughs> เอ้ยชนะไปเฮ้ยเออ โอเคครับ อืม เดี๋ยวแชร์หน่อยเดี๋ยวแชร์หน่อย โอเค ไม่รู้ใคร